ໃນປັດຈຸບັນ ຖ້າເຮົາເຂົ້າໄປໃນຟີດຂ່າວຂອງລາວ ເຮົາກໍຈະເຫັນຂ່າວເລື່ອງຂອงກາนປຸ້ນຈີ້ຊິງຊັบ หรือว่าการลักขโมย โดยเฉพาะการลักรถจักร หรือว่าสินทรัพย์ของมีค่าต่างๆ มันเพิ่มหลายขึ้น สาเหตุแท้ๆ มันมาจากหยัง เดี๋ยวเฮามาเบิ่งนำกัน
The Fact Laos.
สบายดีท่านผู้ชม กลับมาพบกับรายการ The Fact ซึ่งว่าเป็นรายการลูกของรายการ Time to Share ซึ่งจะมาอัปเดตข่าวคราวของลาวเนาะ ท่านใดที่ว่าบ่อยากพลาดข่าวคราวของลาว ก็อย่าลืมกดติดตามช่องเฮาไว้ และมื้อนี้เฮาจะมานำเสนอในหัวข้อที่เฮาตั้งคำถามขึ้นมาเองว่าเป็นหยังในสังคมลาวในปัจจุบันโจรมันจึงเพิ่มขึ้นหลาย ถ้าเฮาเข้าไปในหน้าฟีดต่างๆ เฮาจะเห็นเนาะข่าวเกี่ยวกับอาชญากรรม หรือว่าข่าวเกี่ยวกับเรื่องการลักขโมย การปุ้นจี้ชิงทรัพย์ต่างๆ นี่มันเพิ่มหลายขึ้น มันก็สืบเนื่องมาจากหลายปัญหา ปัญหาดั้งเดิมก็มี ปัญหาที่เกิดขึ้นใหม่ก็มี และก็ปัญหาหลักๆ สาเหตุหลักๆ ก็คือเรื่องของเศรษฐกิจที่มันเป็นต้นตอเฮ็ดให้คนลำบาก เพราะว่าค่าครองชีพในลาวปัจจุบันถือว่าเพิ่มขึ้นสูงหลาย และเฮามาเบิ่งปัญหานำกันว่าปัญหาเหล่านี้มันเป็นหยัง มันจึงเฮ็ดให้คนตัดสินใจที่จะไปเฮ็ดสิ่งบ่ดีหลายขึ้น ไปปุ้นจี้ชิงทรัพย์เนาะ ไปดึงกระเป๋า ไปดึงทอง หรือว่าดึงสายคอกัน แล้วก็ลักรถ โดยเฉพาะรถจักร รถมอเตอร์ไซค์ รถฮอนด้าเวฟนี่นะ เป็นรถที่ถูกลักหลายที่สุดเนาะ เพราะว่ามันลักง่าย และมันก็ขายง่าย ความต้องการของคนนำใช้ก็สูงเนาะ เว้าง่ายๆ ก็คือมันสะดวกทุกอย่างในการลักหั้นนะ และบัดนี้เฮามาเบิ่งสาเหตุหลักๆ ว่ามันเป็นย้อนหยัง คนจึงตัดสินใจเฮ็ดแบบนี้หลายขึ้นเนาะ แน่นอนล่ะ มันสืบเนื่องมาจากปัญหาเรื่องของเศรษฐกิจของลาวที่มันยังแก้บ่ได้ในปัจจุบัน ปัญหาที่เป็นอันเด่นที่สุดก็คือปัญหาเรื่องค่าครองชีพที่มันสูงเนาะ ค่าครองชีพมันสูงจนหลายคนนี่รับมือบ่ทัน ตั้งโตบ่ทัน มันก็สืบเนื่องมาตั้งแต่พุ้นแหละ ตั้งแต่โควิดมันก็โดนกันทั่วโลก แต่ว่าลาวเฮานี่คนมันรายได้น้อยอยู่แล้ว มันก็เลยเป็นปัญหาใหญ่เนาะ แล้วก็สืบเนื่องมาใส่ปัญหาเรื่องของเงินตรา ปัญหาเรื่องน้ำมันเนาะ ราคาสินค้าที่มันสูงแพงหลายในท้องตลาด เงินเดือนที่มีอยู่มันบ่พอ ฉะนั้นจึงเฮ็ดให้หลายคนนี่ตัดสินใจไปเฮ็ดแนวบ่ดี ย้อนหยัง ย้อนเพื่อปากเพื่อท้องเขา เพื่อความอยู่รอดของเขาเอง อันนี้ก็เป็นหนึ่งสาเหตุเนาะ ที่มันเฮ็ดให้คนตัดสินใจมาเฮ็ดแบบนี้หลายขึ้น ในช่วงโควิด คนลาวตกงานหลาย ว่างงานหลาย สังเกตได้ง่ายๆ คนอยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์นี่เนาะ คนที่ว่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน หรือว่าคนที่เป็นพนักงานเอกชน ตอนนั้นเนี่ย กิจการทุกอย่างปิด เขาจะกลับไปอยู่บ้านนอก สังเกตคนที่ว่าอยู่ห้องเช่าหรือว่าห้องแถวหั้นนะ ส่วนใหญ่เนี่ยเขากลับไปอยู่บ้านนอกหมดแหละ มันจะเฮ็ดให้ห้องแถวว่าง จนกลับมาเปิดช่วงหลังๆ มานี่ งานมันก็หายาก ย้อนหยัง กิจการบางกิจการมันก็ล้มหายตายจากไปในช่วงโควิด เฮ็ดให้งานมันน้อยลง และการจ้างงานมันก็บ่ได้เพิ่มขึ้น เงินเดือนเท่าเก่า เผลอๆ ลดลง เพราะว่านายจ้างก็จ้างบ่ได้ ย้อนหยัง นายจ้างก็ได้รับผลกระทบจากโควิดเช่นเดียวกันเนาะ หลายคนก็ปรับตัวบ่ทัน คือยุคนี้เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไวเนาะ ตั้งแต่เจอวิกฤตมา ตั้งแต่โควิดพุ้นก็ลำบากอยู่แล้ว มาใส่ปัญหาเรื่องของน้ำมันเนาะ ก็ลำบากเข้าไปตื่ม ปัญหาเรื่องของเงินตราที่ว่าสั่งสินค้าเข้ามาบ่ได้ นั่นก็เฮ็ดให้คนลำบากเนาะ ล่าสุดนี่ก็ยังคากันอยู่ที่แก้บ่ได้เลย ก็คือปัญหาเรื่องนี่แหละ ค่าครองชีพที่มันสูง ก็คือราคาสินค้าตามท้องตลาดมันสูง ເນາະ. ຫຼາຍຄົນນີ້ປັບໂຕບໍ່ທັນນີ້ລຳບາກເນາະ ຢູ່ຍາກເນາະ ເພາະວ່າຄົນທີ່ມີລາຍໄດ້ທາງດຽວນີ້ຢູ່ແທບຈະບໍ່ໄດ້ໃນປັດຈຸບັນ ເພາະວ່າເງິນເດືອນສະເລ່ຍຢູ່ລາວເນາະ ລ້ານປາຍ ລ້ານ 5 ລ້ານ 6 ລ້ານ 7 ຖືວ່າເປັນປົກກະຕິ. ຖ້າທຽບໃສ່ເງິນເດືອນຂັ້ນຕ່ຳ ລ້ານ 2 ກໍຖືກ 2,000 ກວ່າໆບາດຊື່ໆເນາະ ມັນບໍ່ໄດ້ຫຼາຍ. ສະນັ້ນເຮັດໃຫ້ຄົນລາວນີ້ຢູ່ບໍ່ໄດ້ ຫຼາຍໆຄົນລຳບາກ. ຄົນທີ່ວ່າມີລາຍໄດ້ທາງດຽວ ຫຼືຄົນທີ່ຕົກງານຫັ້ນນະ ສ່ວນໃຫຍ່ມັກຈະຕັດສິນໃຈເຮັດແນວນີ້ແຫຼະເນາະ ມັນຈຶ່ງເຮັດໃຫ້ມີໂຈນເພີ່ມຫຼາຍຂຶ້ນ. ແລະກະອີກບັນຫາອື່ນທີ່ມັນເຮື້ອຣັງມາຕັ້ງແຕ່ດົນ ບັນຫາສັງຄົມມັນພົບຫຼາຍຂຶ້ນເນາະ. ລັກຂະໂມຍນີ້ ບັນຫາສ່ວນໃຫຍ່ທີ່ວ່າເຂົາລັກກໍຄືລັກລົດຈັກຫັ້ນແຫຼະ. ເຮົາຈະຂຶ້ນຮູບໃຫ້ເບິ່ງເນາະ ຕອນນີ້ເລີຍ ກໍຄືເລື່ອງຂອງການລັກຂະໂມຍ ລັກລົດຈັກເວັບ 100 ນີ້ຫຼາຍທີ່ສຸດ. ແລ້ວກໍບັນຫາເລື່ອງຂອງການປຸ້ນຈີ້ຊິງຊັບກໍມີຫຼາຍຂຶ້ນ. ສ່ວນໃຫຍ່ຜູ້ຍິງມັກຈະໄປຕົກເປັນເປົ້າເນາະ ກໍຄືຜູ້ຍິງມັກຈະມີກະເປົາເນາະ ແລ້ວກໍມີຂອງມີຄ່າຕ່າງໆ. ສ່ວນຫຼາຍໂຈນມັນກໍຈະມັກດຶງກະເປົານີ້ແຫຼະ. ມັນບໍ່ສະເພາະແຕ່ຢູ່ໄທ ຢູ່ລາວນີ້ກໍມີຫຼາຍ. ໃນປັດຈຸບັນເຂົ້າໄປເບິ່ງຕາມໜ້າຟີດຂ່າວນີ້ຈະມີທຸກມື້ເລີຍເນາະ. ບາງທີກໍຖີບເອົາລົດ ແບບວ່າເຮັດໃຫ້ເກີດອຸບັດຕິເຫດ ແລ້ວກໍຊິງຊັບຫັ້ນນະ. ອັນນີ້ມັນເພີ່ມຂຶ້ນຫຼາຍ ແລ້ວກະເຮົາເຊື່ອວ່າມັນຍັງຊິເພີ່ມຂຶ້ນໄປເລື້ອຍໆ ຖ້າວ່າເຮົາບໍ່ແກ້ເນາະ. ແລະ ອີກໜຶ່ງສາເຫດໃຫຍ່ກໍຄືມາຈາກບັນຫາເດີມໆເນາະ ກໍຄືບັນຫາເລື່ອງຂອງຢາເສບຕິດ. ບັນຫານີ້ເປັນບັນຫາທີ່ບໍ່ເຄີຍແກ້ໄດ້ຈັກເທື່ອເລີຍເນາະ. ເຖິງແມ່ນວ່າເຮົາຈະແກ້ ແຕ່ມັນບໍ່ໄດ້ 100% ວ່າແກ້ໄດ້ເນາະ. ເລື່ອງຂອງຢາເສບຕິດນີ້ແນ່ນອນ ຄົນຕິດຢາສ່ວນໃຫຍ່ກໍຍັງຕ້ອງການເງິນ ໂດຍສະເພາະໃນສະພາບເສດຖະກິດແບບນີ້ ຍິ່ງຕ້ອງການ ແລະ ມັນບໍ່ມີທາງອື່ນ. ການທີ່ຈະໄປເຮັດງານ ສະໝັກວຽກສະໝັກງານນີ້ ມັນກໍຍາກ ຊຸມື້ນີ້ເນາະ ຫາວຽກຫາງານມັນກໍຍາກ. ສະນັ້ນຈຶ່ງເຮັດໃຫ້ການປຸ້ນຈີ້ຊິງຊັບນີ້ມັນຫຼາຍຂຶ້ນ ກໍຄືບັນຫາໜຶ່ງມາຈາກເລື່ອງຂອງຢາເສບຕິດ ທີ່ມັນເປັນບັນຫາເຮື້ອຣັງມາແຕ່ດົນລະ. ແລ້ວກະຄົນໃນສັງຄົມມັນຄຽດກັບບັນຫາເລື່ອງຄ່າຄອງຊີບລາຍວັນເນາະ ທີ່ວ່າມັນເກີດບັນຫາເລື່ອງແນວນີ້ ຍ້ອນວ່າຫຼາຍຄົນນີ້ຄຽດ ແລ້ວກະໄປຫຍຸ້ງກ່ຽວກັບຢາເສບຕິດນີ້ມັນກະຫຼາຍຂຶ້ນ ເພາະຄວາມຕ້ອງການໃນການນຳໃຊ້ສິ່ງເສບຕິດ ຫຼືວ່າສານເສບຕິດນີ້ນະ ມັນຫຼາຍຂຶ້ນ ມັນກະເຮັດໃຫ້ນັກຄ້າຢານີ້ມັນເພີ່ມຂຶ້ນ. ເຂົ້າໄປເບິ່ງໃນຊ່ອງເພຈຂອງຄວາມສະຫງົບເນາະ ເພຈຄວາມສະຫງົບຂອງລາວ ຈັບມີແຕ່ຢາເສບຕິດທຸກມື້ ທຸກມື້ ທຸກມື້ ຈັບໄດ້ທຸກມື້ເລີຍ. ແລ້ວກະບໍ່ແມ່ນລາຍແບບລາຍຍ່ອຍນະ ສ່ວນໃຫຍ່ຈະເປັນລາຍໃຫຍ່ ແບບຫຼາຍລ້ານເມັດນະ ວ່າຊັ້ນຊະເນາະ. ເຂົ້າໄປເບິ່ງໃນເພຈຄວາມສະຫງົບພາສາລາວນະ ຈັບໄດ້ທຸກມື້ເລີຍ. ອັນນີ້ກະເປັນອີກບັນຫາໜຶ່ງເນາະ ເພາະຄົນຕ້ອງການແບບວ່າຄົນມີຄວາມຄຽດຫຼາຍ ຕ້ອງການໃຊ້ຢາເສບຕິດຫຼາຍຂຶ້ນ ກະມັນເຮັດໃຫ້ມີຄົນທີ່ຄ້າຂາຍຢາເສບຕິດກະຫຼາຍຂຶ້ນ. ເວົ້າເລື່ອງລາຍໄດ້ນຳ ບາງທີໄປເຮັດແນວອື່ນນີ້ມັນຊ້າເນາະ ລາຍໄດ້ມັນບໍ່ທັນ ເພາະຄ່າຄອງຊີບມັນສູງ ບາງທີກໍຕັດສິນໃຈໄປເຮັດທາງບໍ່ດີເນາະ ແລະ ໜຶ່ງໃນນັ້ນກໍຄືເລື່ອງຂອງການຄ້າຢາ. ສະນັ້ນເນາະ ນັກຄ້າຢາໃນລາວກໍເລີຍຫຼາຍ ກໍເລີຍໄດ້ຈັບທຸກມື້. ແລະ ສະຖານະການແບບນີ້ແນ່ນອນມັນຍັງມີແນວໂນ້ມທີ່ຈະເພີ່ມຂຶ້ນອີກ. ມັນບໍ່ສະເພາະເທົ່ານີ້ດອກ ຖ້າວ່າເຮົາຍັງແກ້ບັນຫາເລື່ອງຂອງເສດຖະກິດນີ້ຍັງບໍ່ໄດ້ເນາະ ຄືເລື່ອງຢາເສບຕິດນີ້ມັນມີມາຢູ່ແລ້ວ ເຮົາເຊື່ອວ່າໂຕນີ້ມັນຈະຢູ່ຄູ່ກັບສັງຄົມ ທຸກສັງຄົມໄປອີກນານ. ແຕ່ເລື່ອງບັນຫາເລື່ອງປາກທ້ອງ ຫຼືວ່າເລື່ອງເສດຖະກິດນີ້ ຖ້າເຮົາແກ້ບໍ່ໄດ້ນີ້ ແນວໂນ້ມທີ່ຈະມີຄົນມາເຮັດແບບນີ້ເພີ່ມຂຶ້ນນີ້ຍັງມີອີກຫຼາຍເນາະ. ຖ້າບໍ່ແກ້ເນາະ ບັນຫາເລື່ອງເສດຖະກິດນີ້ເປັນບັນຫາເລື່ອງໃຫຍ່ ເພາະວ່າເລື່ອງປາກເລື່ອງທ້ອງນີ້ມັນບີບເນາະ ບີບໃຫ້ຄົນເຮັດຫັ້ນນະ. ເພາະວ່າຍ້ອນຫຍັງ? ຍ້ອນມັນບໍ່ມີລາຍໄດ້ເນາະ ກໍໄປປຸ້ນໄປຈີ້ເອົາ ໄປລັກເອົາສິ່ງທີ່ມັນງ່າຍ ແລ້ວກະເພື່ອຄວາມຢູ່ລອດຫັ້ນລະ.
และก็ต้องแก้ไขให้รีบด่วนเนาะ เรื่องของปากท้องนี่แหละ และก็เรื่องการคุมราคาสินค้านี่ เป็นอย่างที่ยากหลายอยู่ลาวนี่ ราคาสินค้านี่ ถึงแม้นว่าช่วงนี้ปัญหาเรื่องเงินตราของเฮาบ่ค่อยมีปัญหาแล้ว คงที่แล้ว แต่เนาะ ราคาสินค้านี่ยังขึ้นติ๊กๆ ปัจจัยหนึ่งก็มาจากปัญหาเรื่องของน้ำมันที่เฮาคุมบ่ได้เนาะ อันนี้มันเป็นปัจจัยภายนอกที่เฮาคุมบ่ได้ เพราะว่าน้ำมันนี่เฮานำเข้า 100% ถ้าราคาในตลาดโลกเนาะ หรือว่าผู้ส่งมาให้ หรือว่าซัพพลายเออร์นี่เขาส่งมา มันสูงก็ต้องได้ขึ้นตาม ถ้ามื้อใดประกาศจะขึ้นราคาน้ำมัน ราคาสินค้าขึ้นก่อนเลย ถ้ามื้ออื่นเนาะ มื้ออื่นจะขึ้นราคาน้ำมัน ราคาสินค้าเขาเจ้าขึ้นตั้งแต่มื้อนี้เลยเนาะ ถ้าว่าประกาศจะขึ้นราคาน้ำมันมื้ออื่น ปั๊มทุกปั๊มเนาะ ปิดหมดเลย ถ้าขายราคาใหม่ ย้อนหยัง คันขายราคาเก่าเนาะ และราคาใหม่มันขึ้นมานะ เขาไปซื้อเนาะ มันจะขาดทุน ฉะนั้นหลายปั๊มก็เลยปิด ปิดแล้วก็ไว้ขายราคาใหม่ เพื่อที่จะได้เอาเงินที่ได้ขายได้ไปซื้อ มันจั่งบ่ขาดทุนเนาะ แล้วก็เรื่องต้องแก้อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องยาเสพติดนี่แหละเนาะ เพราะว่าถ้ามีปัญหาเรื่องยาเสพติดนี่ มันก็เฮ็ดให้การปล้นจี้นี่มันหลายขึ้น อีกอย่างหนึ่งที่ว่ามันเป็นปัญหาเนาะ อยู่บ้านเฮาก็คือเรื่องของน้ำกระท่อมที่มันกำลังระบาดกันอยู่ แล้วก็มันยังเป็นสินค้าที่ผิดกฎหมาย แต่ก็ยังแบบว่ายังขายกันสบายเนาะ ก็ยังบ่มีการจับแบบจริงจัง และน้ำกระท่อมนี่ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งที่ให้มันเกิดปัญหาแบบนี้หั้นนะ คือการแก้สิ่งเหล่านี้เนาะ เรื่องปัญหาสังคมที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบัน ว่าเรื่องการปล้นจี้ชิงทรัพย์นั่นนี่เนาะ ถ้าสิให้แต่เจ้าหน้าที่เขามาแก้ไข หรือว่ามาจัดการเรื่องนี้ มันอาจจะช้าเกินไปเนาะ เฮาที่จริงแล้วทุกคนในสังคมควรจะมีส่วนร่วมแก้ไขปัญหานี้เนาะ สอดส่องดูแล บางคนที่อยู่บ้านใกล้เฮือนเคียง คือเฮานี่อยู่เฮือนก็โดนตลอดเนาะ ว่าเรื่องการลักเนาะ แล้วก็บ้านใกล้เฮือนเคียงนี่ก็คือกันเนาะ เขาเจ้าก็โดนคือกัน เรื่องการงัดเฮือนงัดหยัง ฉะนั้นเนาะ ช่วงนี้นะคนมันลำบาก สรุปง่ายๆ ก็คือคนมันลำบากจากปัญหาเรื่องเศรษฐกิจ เรื่องปากเรื่องท้อง มันก็เลยเกิดปัญหาการลักขโมยชิงทรัพย์ ปล้นจี้ แม้แต่การฆ่ากันจั่งซี้นะ มันก็เลยเกิดขึ้นง่าย ย้อนหยัง ย้อนว่าเขาเฮ็ดไปย้อนความอยู่รอดนั่นแหละ เพราะว่าซุมื้อนี้คนที่อยู่ในตัวเมืองเนี่ยมันลำบาก มันบ่คือคนที่อยู่ตามชนบท คนในเมืองเบิ่งคนชนบทนี่คือว่าเขาลำบากอยู่กับไร่อยู่กับนา แต่ความจริงเขามีความสุข เพราะว่าชีวิตเขามันอยู่แบบนั้นมาตลอดเนาะ คนในเมืองถ้าบ่มีเงินก็คืออยู่บ่ได้ โดยเฉพาะคนต่างแขวงที่เข้ามาอยู่เนาะ ห้องก็ต้องเช่า ข้าวก็ต้องซื้อ ค่าใช้จ่ายรายวัน บ่ไปเวียกก็มีค่าใช้จ่าย ฉะนั้นเนาะ ต้องเฮ็ดทุกวิถีทางเพื่อให้อยู่รอดเนาะ รายได้แค่ทางเดียว เงินเดือนแค่ล้านปลาย มันอยู่บ่ได้ ฉะนั้นต้องหาเวียกเพิ่ม เวียกเสริมเฮ็ด มันจั่งสิอยู่ได้เนาะ อันนี้ก็คือค่าครองชีพที่มันเพิ่มสูง เฮาเองก็โดนเนาะ เฮาก็ได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้คือกัน แต่เฮาก็บ่เฮ็ดแนวนั้นเนาะ แต่ว่าเฮาเห็นปัญหาในสังคมมันเกิดขึ้นหลาย ก็เลยเก็บมาเล่าสู่ฟัง หลายท่านก็ควรจะมีสติสอดส่องดูแลเนาะ คันว่าตามบ้านตามเฮือนเฮาติดกล้องวงจรปิดไว้ก็ดีคือกัน เพราะว่าภาพที่เฮาขึ้นให้เห็นตอนนี้มันก็คือนี่แหละ สิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นกับสังคมเฮาในตอนนี้ คันทางการยังบ่เร่งแก้ปัญหาเรื่องเศรษฐกิจแบบให้มัน เด็ดขาดนี่ มันยังจะแก่ยาว โดยเฉพาะเรื่องของราคาสินค้า และทั้งหมดก็คือสิ่งที่เฮาเก็บมาฝากในมื้อนี้ ก็ถือว่ามาเล่าสู่กันฟังเนาะ ก็บ่ได้มีหยังที่แบบเป็นข้อมูลชัดเจนหยังดอก แต่ว่าเอาเก็บมาเล่าสู่กันฟังซื่อๆ และสำหรับท่านที่ว่าเบิ่งรายการเฮาอยู่ ถ้าคิดว่ารายการเฮานี่มีสาระ หรือว่ามีประโยชน์ อยากส่งเสริม อยากซัพพอร์ต อยากให้กำลังใจกัน ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง เพราะว่าการกดติดตามช่องนี่ถือว่าเป็นช่องทางเดียว ที่จะเฮ็ดให้ทีมงานของเฮานี่มีรายได้ และมีกำลังใจในการผลิตรายการดีๆ ออกมาเรื่อยๆ หรือท่านใดอยากมีส่วนร่วมกับรายการของเฮา อยากฝากข้อมูล หรือว่าอยากให้ข้อมูลเพิ่มเติม หรือว่าอยากแนะนำอิหยังก็แล้วแต่เกี่ยวกับช่องของเฮาเนาะ ก็อย่าลืมฝากไว้ภายใต้คอมเมนต์ของเฮา หรือว่าอยากรู้จักทักทายกันเป็นการส่วนตัว หรือว่าอยากรู้จักเฮาให้หลายขึ้น ก็อย่าลืมแอดมาเฟซบุ๊กที่ขึ้นหน้าจอในตอนนี้ อย่าลืมให้กำลังใจทีมงานด้วยการกดติดตามช่อง ขอขอบใจ
Subscribe for more video.